แถลงการณ์องค์การเสรีไทย เพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย ในวาระครบ 1 ปีของการก่อตั้งองค์การ วันพุธที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 เรื่อง ประเทศไทยสุ่มเสี่ยง ต่อการเป็นรัฐล้มเหลว a failed state นับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย มาตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช 2548 เนื่องจาก ระบอบเผด็จการซ่อนรูป ได้รวมกำลังกันหลายด้าน เข้าทำลายระบอบประชาธิปไตย ที่ยังอ่อนกำลังอยู่ โดยเฉพาะ ด้วยการรัฐประหาร ยึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ประเทศไทย ซึ่งเป็นรัฐสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ได้เสื่อมถอยลงอย่างรุนแรง ในทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม หลักการพื้นฐาน ระบอบประชาธิปไตยหลายเรื่อง ถูกละเลย หรือเลิกล้ม สิทธิมนุษยชนหลายด้านของประชาชนไทย ถูกละเมิด และถูกทำลาย วิสัยทัศน์ยาวไกลของรัฐบาลก่อน ได้กลายสภาพเป็นสายตาสั้น ในปัจจุบัน เพราะการแก้แค้นของระบอบเผด็จการอำนาจเดิม โดยสรุปแล้วประเทศไทย กำลังสุ่มเสี่ยง ที่จะกลายเป็นรัฐล้มเหลว ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก และภูมิภาค ที่ประเทศไทยเคยมีบทบาทนำ ก็กลับตกต่ำลง โดยนำการเมืองในประเทศ เข้ามามีอิทธิพลต่อนโยบายต่างประเทศเช่นนี้ กำลังดึงประเทศไทย ลงสู่ที่ต่ำซึ่งไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งต่อประชาชนชาวไทยผู้สามารถ แต่ถูกระบอบเผด็จการไทย กีดขวางความเจริญก้าวหน้าอย่างจงใจ นี่คือเหตุผล ที่เราต้องร่วมกัน ก่อตั้งองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยขึ้น เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เพื่อแสดงว่า เราชาวไทย ไม่ได้งอมืองอเท้า หรือยอมรับพฤติกรรมเช่นนั้นโดยดุษฎี เราถือว่าความสุ่มเสี่ยงต่อสภาพรัฐล้มเหลว หรือ failed state ตามคำนิยามสากล เป็นวิกฤตการณ์อันใหญ่หลวงของประเทศไทย เพราะไม่ว่ากลุ่มอุดมการณ์ทางการเมืองใด ได้ชื่อว่าชนะ หรือสีใด อยู่ในฐานะที่ได้เปรียบ ความล้มเหลวของรัฐไทย จักเป็นคำตอบสุดท้าย ของพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินไทย หรือในต่างประเทศ องค์การเสรีไทยจึงขอประกาศว่า ยุทธศาสตร์ในการป้องกัน ไม่ให้รัฐไทยต้องกลายสภาพเป็นรัฐล้มเหลว คือการกำจัดระบอบเผด็จการไทย แบบถอนรากถอนโคน หากเราศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์การต่อสู้ ของระบอบเผด็จการไทยในอดีต เราจะพบว่า เรายังไม่ได้ชัยชนะ แต่ละครั้งของฝ่ายประชาชน เข้าไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างของรัฐเพื่อกำจัดระบอบเผด็จการอย่างจริงจังเลย ระบอบเผด็จการไทย จึงหลบซ่อนตนเองอยู่ในเปลือกนอก ของรัฐไทย ที่ดูเสมือนประชาธิปไตยและวางแผนช่วงชิงอำนาจ กลับคืนอยู่ตลอดเวลา สงครามประชาธิปไตยของประชาชนชาวไทย จึงต้องย้อนกลับไปสู่การปฏิวัติประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 เสมอ เพราะระบอบเผด็จการไทย ถือเอาจังหวะนั้น ชักธงรบกับฝ่ายประชาชนอย่างเข้มข้น และต่อเนื่องตราบถึงปัจจุบัน องค์การเสรีไทยตระหนักดีว่า เป้าหมายในการถอนรากถอนโคน ระบอบเผด็จการไทย เป็นเรื่องที่ใหญ่หลวง และต้องระดมทรัพยากรในด้านต่างๆมากมาย แต่เราก็ต้องตั้งต้นให้ได้ ด้วยการประกาศเป้าหมายใหญ่ 3 ประการ ดังนี้ 1. ยกเลิกสถาบันองคมนตรี โดยเด็ดขาด ในทันที ในระยะราว 10 ปีที่ผ่านมา ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ได้ประจักษ์ด้วยสายตาตนเองแล้วว่า อิทธิพลและการก้าวก่ายทางการเมืองของประธานองคมนตรี และองคมนตรีบางคน ได้ปรากฏชัด เสมือนต้องการประกาศให้รู้ว่า คณะองคมนตรี คือคณะผู้บริหารตัวจริง ของระบอบเผด็จการไทย มิใช่รัฐสภา และรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง วิกฤตการณ์การเมืองของไทยครั้งนี้ เกิดขึ้นจากการดำรงอยู่ และการทำงานของสถาบันองคมนตรี ในทางที่เป็นโทษต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยไทย มาโดยตลอด องคมนตรี จะต้องไม่อยู่ในฐานะ ที่เป็นระบอบบริหารหลัก หรือเป็นคณะผู้บริหารทางเลือกของรัฐอีกต่อไป 2. กองทัพไทย ต้องยุติสภาพความเป็นกองกำลังส่วนตัวของระบอบเผด็จการไทย และมองประชาชน ในฐานะเพื่อนร่วมชาติ และมนุษย์ที่มีฐานะเสมอภาคเท่าเทียมกัน โดยไม่ลืมว่า เงินเดือนของทหารทุกคน มาจากภาษีของประชาชน สภาพจริงของกองทัพไทยที่เป็นรัฐซ้อนรัฐ มักกระทำตนเป็นตัวแทนทางอำนาจของอภิสิทธิชน อันเป็นชนกลุ่มน้อย ที่มีอำนาจมากในสังคมไทย เรารู้ดีว่ากำลังพลของกองทัพไทย ไม่ได้เห็นชอบกับภารกิจรับใช้ระบอบเผด็จการไทย หรือชนกลุ่มน้อยเพียงบางกลุ่ม แต่ต้องฝืนใจทำ เพราะถูกกำหนดด้วยกรอบของวินัยทหาร เราจึงขอร่วมมือ ร่วมใจ กับกำลังพลประชาธิปไตยในกองทัพไทย เพื่อเปลี่ยนแปลงกองทัพไทยให้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ตำแหน่งสำคัญสำคัญในกองทัพไทย ที่มีผลต่อการควบคุมรัฐ จะต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบของประชาสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการเคลื่อนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ การใช้ทรัพยากรอื่นๆของกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นเงินงบประมาณ ไปจนถึงที่ดินในเขตทหาร จะต้องอยู่ภายใต้ระบอบตรวจสอบเดียวกันกับพลเรือน ระบบศาลทหาร จะต้องไม่มีอำนาจซ้อนกับระบบตุลาการหลักของประเทศ เว้นแต่ในยามศึกสงครามเท่านั้น อย่างไรก็ดี ทั้งหมดนี้ เป็นเพียงแนวทางขั้นต้น เมื่อถึงเวลาอันควรแล้ว ประชาชนชาวไทยทั้งมวล จะต้องมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงกองทัพไทยให้เป็นของตนด้วย 3. อำนาจตุลาการและศาลไทย ต้องพ้นจากการแทรกแซงและใช้อิทธิพล ของระบอบเผด็จการไทย ขณะนี้ แทบไม่มีประชาชนชาวไทย ที่มีใจเป็นธรรมจะเชื่อว่า ระบบตุลาการไทย จะนำมาซึ่งความยุติธรรมอย่างแท้จริงได้ โดยเฉพาะ ในการแสวงหาทางออกอย่างถูกต้องและเหมาะสม ในทางการเมือง ผู้พิพากษา ในระดับต่างๆส่วนหนึ่ง มีความสัมพันธ์โยงใยใกล้ชิด กับระบอบเผด็จการไทย ส่วนมากได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชู จากผู้มีอำนาจเหล่านี้ อีกด้วย เมื่อปี 2550 ระหว่างชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยที่ท้องสนามหลวง ก็ได้มีการเปิดเผยเทปบันทึกเสียงการสนทนา ของผู้พิพากษา และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งแสดงหลักฐาน ของอำนาจแฝงเร้งเบื้องหลัง ระบบตุลาการอย่างชัดเจนมาแล้วครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกับกองทัพไทย ผู้พิพากษา ผู้ช่วยผู้พิพากษา และเจ้าหน้าที่ของศาลเป็นจำนวนมาก ล้วนต้องการประชาธิปไตยอันสมบูรณ์ ซึ่งมีความหมายว่า อำนาจตุลาการจักต้องเป็นอิสระ และมีเกียรติยศ เราก็จะทำงานร่วมกับท่านเหล่านั้น ในการปลดปล่อยสถาบันตุลาการ จากพันธนาการของระบอบเผด็จการไทยให้ได้ในวันหนึ่ง ในวาระครบรอบ1 ปีนี้ องค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ขอตั้งมั่นที่จะเดินหน้า ร่วมสรรสร้างระบอบประชาธิปไตยประชาชน โดยไม่เกรงกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น ขณะนี้ องค์การเสรีไทย ได้ขยายสาขาไปถึง 55 จังหวัดในประเทศไทย และอีก 22 ประเทศทั่วโลก และจะก้าวเดินต่อไป รวมทั้งการจัดตั้งสำนักงานประสานงานอย่างเปิดเผยในระดับโลก ด้วยองค์การเสรีไทย จะกระทำสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้อง ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจทั้งหมด เพราะความสำเร็จของประเทศไทยในเรื่องสำคัญอย่างเอกอุก ที่ต้องกระทำทุกอย่าง อย่างถูกต้องจริงจัง และด้วยความละเอียดรอบคอบเป็นที่สุด จะต้องป้องกันทุกอย่าง มิให้ผู้ใดมากระทำการสวนหลักการนี้ และสกัดกั้นไม่ให้ประเทศไทย กลายเป็นรัฐล้มเหลวในที่สุดได้ ประกาศณวันพุธที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 กับผมนายจารุพงษ์ เรืองสุวรรณ เลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย